สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงควายทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกพี่น้องนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเยี่ยมชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้ากระทิงทอง ก่อนอื่นเลยผมต้องขอเล่าประวัติของเจ้ากระทิงทอง ให้พี่น้องได้รับทราบกันก่อนนะครับ เจ้ากระทิงทองเป็นสายเลือดควายอุทัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พ่อของเขาคือกระทิงผู้ แม่ของเขาคือแม่พอใจ ปู่ของเขาคือใหญ่ห้างนา ย่าของเขาคือ แม่มิ้มของท่านอบตฤทธิ์ตาของเขาคือภูพยา ยายของเขาคือแม่แฝดลุงติ๊ก เจ้ากระทิงทองตัวนี้อัดแน่นด้วยพันธุกรรมของสายเลือดอุทัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดเด่นที่มองเห็นแล้วสะดุดตาคือ เขาเป็นควายที่มีเขาที่ใหญ่มากนะครับ ด้วยวัยเกือบเกือบสามปี ตอนนี้มีความสูงเกือบเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ มันเป็นความโชคดีของพี่น้องเกษตรกรชาวโคราชและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ตอนนี้เฮียสมชายนำเข้ามาเพื่อให้พี่น้องได้พัฒนาสายพันธุ์ และตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ช่วงเปิดตัวรับผสมจริงให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สามพัน บาท รับประกัน สาม ครั้ง และหลังปีใหม่นี้จะมีน้ำเชื้อมาแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนนะครับ เจ้ากระทิงทองเดิมทีอยู่ที่อเจริญยนต์ฟาร์มของเสี่ยโอนะครับ เฮียสมชายได้ทำการจีบนะครับ แต่ราคายังไม่ตรงกัน หลังจากนั้นเจ้ากระทิงทองได้ย้ายไปอยู่กับเสี่ยดำช่างทองฟาร์มนะครับ พอเฮียสมชายท่านรู้ข่าวนะครับ นอนไม่หลับจึงได้ทำการไปสู่ขอกับเสี่ยดำช่างทองฟาร์มนะครับ ด้วยความใจดีของเสี่ยดำนะครับท่านจึงยอมแบ่งเจ้ากระทิงทองมาให้เฮียสมชายนะครับ ด้วยราคา สองล้านห้าแสนบาท นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเจ้ากระทิงทองนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดมีควายที่อยากได้พันธุกรรมของเจ้ากระทิงทอง สามารถมาผสมกับเจ้ากระทิงทองได้นะครับเฮียสมชายยินดีรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงควายทุกท่านครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาถ่ายพ่อพันธุ์เปิดรับผสมจริงอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวคุยรายละเอียดกับเฮียนะครับ เฮียครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเฮียแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ สมชายสร้อยสุดารักษ์ครับ
ครับ ที่นี่พิกัดอยู่ตรงไหนครับเฮีย
หนึ่งสี่หนึ่งทับสามศูนย์ตำบลในเมืองอำเภอเมือง หลังโรงพยาบาลเซนต์เมรี่ครับ
ครับผมอ่าส่วน
นครราชสีมาครับ
ครับผมส่วนรายละเอียดของควายนี่เดี๋ยวรบกวนเฮียอ่าช่วยเปิดเผยหน่อยครับผมว่าแนะนำอ่านำเข้ามาจากที่ไหนครับ
มาจากช่างทองฟาร์มครับ เสียดำครับ
ครับผมแบ่งมาค่าตัวเท่าไหร่ครับผม
มุกดาหาร สองล้านห้าครับ
ครับผมส่วนรายละเอียดของสายพันธุ์นี่เดี๋ยวให้พี่ชาติช่วย present อีกทีนึงนะครับเนาะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ชาติช่วยแนะนำอัตลักษณ์จุดเด่นของควายตัวนี้หน่อยครับผม
ครับส่วนเจ้ากระทิงทองนะครับ จุดเด่นเลยก็คือหน้าหน้าเขากว้างเขาใหญ่ ตาแต้มชัดเจน
อัตลักษณ์ชัดเจน
แข้งขาใหญ่
ครับผม
กระดูกใหญ่
แต่เขาเขาใหญ่มากเนาะพี่เนาะเดี๋ยวพี่ชาติรบกวนเอามือลองเทียบเทียบให้พี่น้องชมหน่อยครับพี่
ครับ
เขาใหญ่มากควายแค่อายุประมาณสามปีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับสามปี
เขาใหญ่มาก
เขาใหญ่ หน้าสวย ครับ ผสมรับประกันให้พี่น้องสามครั้ง
ครับ
ครับสามครั้ง
สามครั้ง
อ่าพิกัดก็อยู่หลังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่เนาะ
ครับ
ครับหลัง
เมืองอำเภอเมือง
ครับอำเภอเมืองตัวเมืองโคราชเลยครับ
ใช่ครับ
เป็นโอกาสอันดีที่พี่น้องจะได้เข้าถึง
ครับ
พันธุกรรมควายยักษ์
ครับ
ครับผม สายเป็นสายเลือดอุทัยร้อยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ส่วนรายละเอียดส่วนสายเลือดเดี๋ยวผมจะเอารูปลงให้พี่น้องดูอีกทีนึงเนาะ
ครับ
จะได้ไล่ในสายเลือดของเขาได้ถูกต้องครับตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีพี่น้องมาผสมบ้างยังครับพี่
ครับ ก็ผสมสำหรับในกลุ่มพรรคพวกที่รู้
ที่ที่รู้จัก
ครับ
อ๋อแต่วันนี้ที่อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมก็คือจะได้ให้พี่น้องเข้าถึงพันธุกรรมเนาะ
ครับ
ครับมีโอกาสให้
เพราะว่าบางคนยังไม่รู้ว่ามีควายใหญ่ควายยักษ์อยู่ในเมือง
ครับ เพราะว่ามันก็ส่วนน้ำเชื้อแหละครับพี่น้ำเชื้อ
น้ำเชื้อก็
เมื่อไรเราจะได้ใช้ครับพี่
หลัง หลังปีใหม่ครับ
อ๋อหลังปีใหม่จะได้ใช้น้ำเชื้อเนาะ
ครับ
ครับราคายังไงบ้างครับพี่น้ำเชื้อครับ
สิบสองหลอดห้าพันครับ
สิบสองหลอดห้าพันครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์ของเฮียลงไว้เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับที่นี่มีควายทั้งหมดเริ่มเริ่มมีกี่ตัวแล้วครับพี่ตอนนี้ครับ
ทั้งหมดสามตัวครับ
สามตัวแล้วเนาะเป็นเป็นตัวผู้กี่ตัวครับพี่
ตัวผู้ตัวเดียวครับ
ตัวผู้ตัวเดียวที่เหลือเป็นตัวเมียเนาะพี่เนาะ พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาชมแม่พันธุ์ตัวแรกของฟาร์มของเฮียสมชายนะครับรบกวนพี่ชาติ ช่วยบอกประวัติพันธุกรรมพ่อแม่ของเขาหน่อยครับพี่ตัวนี้ชื่ออะไรครับผม
ครับ ตัวนี้ชื่อกล้วยหอมนะครับ
ครับผม
ก็พ่อเป็นกล้วยหนองบัวครับ ส่วนแม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
ครับผมจุดเด่นเขาคืออะไรบ้างพี่ตัวนี้ครับ
คือ เนื้อหนังครับ สายเพชรอุดรลำตัวยาว
ครับ ลำตัวยาวครับ
ลึก ท้ายสวย
ครับตัวนี้ก็ลงสนามประกวดแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ล่าสุดเป็นยังไงบ้างพี่ครับสนามล่าสุดครับ
ก็ได้ที่หนึ่งงานกบินบุรี
ครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ตัวนี้ครับ
ก็เข้าสามปีแล้วครับ
เข้าสามปีแล้วเขาได้ผสมยังครับพี่ตัวนี้
ผสมเจ้ากระทิงทองครับ
อ๋อผสมไปแล้วผสมจริงใช่ไหมพี่
ครับผสมจริง
ครับ ก็ปีหน้าเดี๋ยวก็จะได้เห็นผลงานนะพี่เนาะ
ใช่ครับปีหน้าก็ได้เห็นผลงานของกระทิง
ครับผม ครับ ต้องขออภัยพี่น้องเพราะว่าพื้นที่มีค่อนข้างจำกัดนะพี่เนาะครับอาจจะเห็นไม่ชัดเจนก็เดี๋ยวยังไงก็มีโอกาสก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องชมอีกทีเนาะพี่เนาะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องชมอ้อมๆดู
ครับ ครับ
อัตลักษณ์ของเขาอีกทีครับผม ความสูงเขาประมาณเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้ครับ
ร้อยห้าสิบบวก
อ๋อร้อยห้าสิบกว่าครับเดี๋ยวรบกวนพี่ชาติจูงวนๆให้พี่น้องชมสักหน่อยได้ไหมครับพี่
ครับ ได้ได้ครับ
พอดีต้องขออภัยพี่น้องครับพื้นที่มีจำกัดครับตอนนี้ ครับอยู่ในเมืองพื้นที่ค่อนข้างน้อยครับ ขอให้พี่น้องได้ชมอัตลักษณ์อีกทีหนึ่ง ครับ ผ้ามันเล็กไปเนาะพี่เนาะผ้าผืนเล็กไปครับ เหลืออีกตัวหนึ่งในคอกเนาะพี่เนาะ พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูอนาคตแม่พันธุ์ตัวที่สองของเฮียนะครับผมรบกวนพี่ชาติแนะนำหน่อยครับผม
ครับตัวนี้คือช่อเพชรนะครับ พ่อป๋าแสนอุทัยนะครับ แม่ปลายฟ้าของเฮียสินนะครับ
ครับผม
ชาวนากาแฟครับ
ครับตัวนี้นำเข้ามานานยังครับพี่
ก็ ตั้งแต่ยานมนะครับ
ครับ ค่าตัวนำเข้าเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ครับ
เฮียนำเข้าล้านเจ็ดครับ
อ๋อล้านเจ็ด จุดเด่นเขาคืออะไรบ้างครับพี่ที่เราเห็นพอจะเห็นคร่าวๆครับผม
กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่
ครับ
เขาเปิดเขาใหญ่เขากว้าง
เขาจะเป็นควายเขาใหญ่นะพี่เนาะ
ครับ
ภาษาบ้านเราแถวบ้านเราคือเขามันยังไม่จับนะพี่เนาะ
ครับ
ครับยังไม่ขึ้นเหลี่ยม อายุเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ครับ
เข้ายี่สิบเอ็ดเดือนครับ
อ๋อเข้ายี่สิบเอ็ดเดือนเดี๋ยวรบกวนพี่ลองเดินวนๆได้ไหมพี่
ได้ครับ
ครับเดินวนๆโชว์ๆ ครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายเก็บภาพสามตัวอีกทีหนึ่งเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนรู้แล้ว กำลังหัน
อ่าพอให้พี่น้องได้เห็นสักสามตัวเนาะพี่เนาะครับ
ถอย ยืนดิ ถอยถอยถอยยืนดิ ยืน เออ
โอ้ตัวตัวตัวผู้เขาใหญ่มากเนาะพี่เนาะ
ครับ
ตัวผู้เขาใหญ่จริงๆครับตัวผู้ ครับ กระบาลสวยครับเขาใหญ่นะครับเป็นโอกาสอันดีให้พี่น้องชาวโคราชได้เข้าถึงพันธุกรรมเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ โทรกิ้งค้างหาเฮียนัดกันได้เลยเนาะ
ครับหรือว่ามาดูตัวจริงก่อนก็ได้ครับสำหรับเจ้ากระทิงทอง
ครับ ครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจพันธุกรรมเนาะ
ครับ ครับ
แสงอาจจะจ้าสักหน่อยนึงครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายๆแล้ว ให้พี่น้องได้เห็น บรรยากาศคร่าวๆครับ เจ้ากระทิงทองนะครับ เป็นควายที่ทางเขาใหญ่มากเนาะพี่เนาะ
ครับ
ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ครับนี่ครับ ถ้าใครอยากได้กระบาลหัวดีๆทางเขาใหญ่ๆก็มาผสมกับเฮียได้ครับเฮียแกใจดีพร้อมรับโทรศัพท์ยี่สิบสี่ชั่วโมง ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ